มื้อนี้ล่ะคิดอยากกินน้ำยาปลากระป๋อง สิมาเฮ็ดเอาะเจาะกินจักหน่อยกันนะ โขลกกระชายกับหอมแดงใส่กัน เอาความแหลกให้พอหยาบๆนี่เด้อพี่น้อง อย่าสิตำมุ่นหลาย มันบ่แซ่บ หลังจากนั้นก็เทปลากระป๋องลงไป ยั่วๆใส่กันก่อนเด้อพี่น้อง อย่าตำแฮงล่ะ เฮ็ดพอยั่วๆนี่ เดี๋ยวมันสิกระเด็นเข้าตาเจ้าเด้ ยากอีก กะยั่วยั่วยั่วไปจนว่ามันเข้ากันดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เอาพริกแกงใส่เด้อจ้า บัดนี้เอาพริกแกงใส่ เอาพริกแกงใส่แล้วก็ยั่วยั่วยั่วให้มันเข้ากัน อย่าเมินตาใหญ่หลายล่ะ ตำก็ได้ คันตำแล้วแล้วก็ควดออกไปใส่หม้อซะแล้ว สูตรของ Rada-Farm ก็สิคั่วใส่น้ำมันนำเด้อพี่น้อง หยอดน้ำมันใส่ไปจักหน่อยจ้า แล้วก็คั่วคั่วจนว่ามันหอม พวกเจ้าหอมละบ่ พวกเจ้าหอมละบ่ ถ้าหอมแล้วข้อยสิเติมน้ำเด้อ ก็เติมน้ำไปพอประมาณเด้อ อย่าให้ใสให้ข้น เอาพอดีพอดี ขุ่นหลายก็บ่แซ่บ ใสหลายก็บ่แซ่บ แล้วก็ปรุงรส น้ำปลาร้าใส่ลงไป น้ำตาลใส่ลงไป ผงนัวใส่ลงไป รสดีใส่ลงไปพี่น้อง หม้อเดือดแล้วก็ซิมรส ถ้ามันแซ่บแล้วแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เบิ่งข้อยสิกินให้เบิ่งบัดนี้ แซ่บ